ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ พุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะ กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าเจ็ดสี่ ของวันที่ สาม นะครับ เอ๊ะ โอเค วันที่ สาม นะครับ <laughs> ครับจำผิดนะทุกคน ก็วันนี้เป็นวันที่ สาม แล้วนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับต้องทำอะไรบ้างนะครับ ต้องเล่นตรงไหนบ้างแล้วก็วันนี้มีอะไรมาใหม่บ้างนะครับทุกคนก็สำหรับวันที่ สาม นะ ก็วันนี้นะครับอ่าโดยขั้นแรกนะนะก็เลเวลต้องจบที่ สามสิบเก้า นะครับทุกคน สามสิบเก้า เท่านั้นนะ แต่ใครก็ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะ แต่อยากให้ทุกคนจบเลเวลที่ สามสิบเก้า นะครับสำหรับวันนี้นะทุกคนก็ถ้า สามสิบเก้า จะเป็นการดีมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะเปิดฮีโร่เอ้ยนี่ตรงนี้ศึกดวลนะครับฮีโร่อีกปีศาจนะครับ เราจะได้อ่าพวก อี เอ็กซ์ พี เพิ่มนะ แต่ใครถ้าใครไม่ขึ้นจริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าอย่างเช่นผมนะก็ยังไม่ขึ้นเลยนะ ตอนนี้เพิ่ง สามสิบแปด เพิ่งขึ้น สามสิบแปด ตะกี้เลยนะครับทุกคนสำหรับ ไอ ดี ผมนะ ก็วันนี้อันดับพลังก็อยู่อันดับที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด แบบนี้คนดูจะไอ้นี่ได้ไหมเนี่ย <laughs> คนดูจะดูเป็นแนวทางได้ไหมเนี่ย โอ้โห อันดับพลังยังโคตรเยอะ ขนาดอยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับ ตัวละครสุดแกร่งอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด นะ กิลอยู่อันดับที่ เก้า นะครับ เดี๋ยวก็รอให้ครบประมาณ เจ็ด วันนะ เดี๋ยวก็ย้ายไปกิลอันดับหนึ่งนะครับ ถ้ายังอยู่อะนะ หมายถึงตัวเองอะ ยัง ยังเล่นอยู่อะนะ <laughs> ก็มาดูที่เฮา เฮาก็ไม่น่ามี เอ้ย เฮาก็ไม่มีอะไรนี่หว่า อ่า มี มี มีอย่างหนึ่งนะ เฮาก็มีแค่เลเวล สามสิบห้า นะครับ นี่ สามสิบห้า ก็ปลดฟิกเกอร์ จริงๆมันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่ว่าเมื่อวานตอนอัดคลิปมัน สามสิบสี่ ไง แต่ว่า สามสิบห้า มันก็ปลดกลุ่มที่สองนะครับ สำหรับฟิกกอกฟิกเกอร์นะครับ อ่า เพิ่มพลังกันไปนะ เพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับทุกคน เอ้ย ไม่นิดไม่หน่อยดีกว่า เพิ่มเยอะพอสมควรนะ สำหรับฟิกเกอร์ตรงนั้นนะทุกคน แล้วก็ เอากดผิด กดไม่โดน ไม่ใช่กดผิด ตรงนี้นะครับทุกคน ถ้าใครมีปาร์ตี้สร้างเราก็สร้างไปเลยนะครับทุกคน เออ เพื่อแบบให้คนมาเอานะครับ อันนี้ก็สร้างๆไปเลยนะ ถ้ามัน ถ้ามันมีอะนะ เนี่ย แล้วก็อามาหาตรงนี้ พยายามหาสีม่วงแบบนี้นะครับทุกคนนี่ โอ้โห ไหนอะ เพชรหกสิบเจ็ดสิบเพชรผมอะ มันจะ อ่า มีแบบได้เพชรแบบหกสิบ ห้าสิบ หกสิบ นะ สำหรับสีม่วงนะครับ ทุกคนก็พยายามหาสีม่วงนะครับ เผื่อฟุกๆนะ อ่า สำหรับตรงนี้นะครับทุกคน แล้วก็กิวนะ มาดูคลิกกิลเดี๋ยวมาดูที่ตัวละครก่อนละกันนะเอาหน้ากากหวานใส่ไปปุ๊บ เกือบเจ็ดหมื่นนะครับทุกคนจริงๆ จริงๆวันที่สามจริงๆวันเนี้ยผมเล่นอ่ะมันจะ ไอ้นี่นะ มันจะได้ประมาณแปดหมื่นเอ้ยเจ็ดหมื่นปะ เจ็ดหมื่นกว่าๆนะแต่ว่าตอนนี้เล่นไม่ได้เล่นไม่ถึงนะก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะถึงเลเวลเอ้ยไม่ใช่ถึงอันดับที่เท่าไหร่นะ พลังอะพลังจะถึงเท่าไหร่นะก็ตีบอสนะผมก็อยู่อันดับหนึ่งนะครับสามล้านสี่นะแต่ฮะ <laughs> ไม่ถึงได้ไงวะเนี่ย <laughs> โอเคมันน่าจะไอ้นี่แหละมันน่าจะมีพวกเศษน้อยๆบ้างอ่ะเออแล้วก็ อ่าตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนตีให้ถึงขั้นสูงแล้วก็ตีให้ถึงขั้นสูงทุกอันนะครับอันนี้ใครที่ดูคลิปผมก็น่าจะรู้นะ ว่าผมแนะนำอย่างนี้อยู่แล้วนะที่ อ่าผมบอกว่าหก ห้าหกวันผมถึงจะออกกิลด์เพราะว่ามันจะมีตรงนี้แหละทุกคนก็ รอรับของตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยย้ายนะครับทุกคนสำหรับกิลด์นะก็ค่อยไปแล้วกันนะสำหรับอ่าตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ใครที่มีเวลาว่างมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับอันเนี้ยเออส่วนผมผมจะชอบกดแบบนี้เลยนะกดออกไปเลยนะเพราะว่าไม่ค่อยอยากขี้เกียจเล่นเอาง่ายๆคือขี้เกียจเล่นนั่นแหละทุกคน ที่เราเวทได้เราก็รับไปนะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็เวลสามสิบห้าจะปลดตรงนี้นะทุกคนก็ถ้าเวลสามสิบห้าก็น่าจะเห็นแล้วแหละแล้วก็ดูโฆษณานะครับดูโฆษณาเอาของฟรีไปนะครับทุกคนสำหรับตรงนี้นะอย่าลืมนะครับ อ่าส่วนวันนี้ตรงนี้นะมันจะแจกเป็นเศษใต้ดินนะใครที่ไม่ได้เล่นไม่ได้มีแบบโซนิกนะครับก็คือไม่ได้มีสายอาวุธนะแนะนำให้อัด ใต้ดินให้ขึ้นสามดาวได้เลยนะครับทุกคนเออสำหรับสายอาวุธนะผมว่าดีนะสำหรับอ่าใต้ดินนะมันแจกอาวุธสามดาวด้วยนะส่วนตัวก็น่าน่าจะปั้นขึ้นมาแหละน่าจะปั้นขึ้นมานะสำหรับใต้ดินนะครับเออสายฟรีนี่ แนะนำให้ปั้นขึ้นมาเลยนะสำหรับตรงนี้นะครับ ส่วนวันนี้สอบ rank ขึ้น rank Silver นะครับทุกคนผมก็อยู่อันดับที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับตอนนี้ไม่มีคนมาตีนะก็อ่าว่าจะเอาขึ้นไปมากกว่านี้แต่ว่าอ่ามันไอ้นี่นะทุกคนเนี่ย มันน่าจะสู้ใครไม่ได้นะมันต้องอันดับ ห้าปะ มันต้องอันดับห้ามันถึงจะได้ของที่แบบแจกไอ้นี่นะแต่ว่าผมขึ้น top ร้อยก็พอนะเพราะว่ามันจะได้สอบขึ้น rank Gold ได้ง่ายนะครับทุกคนเออไม่ต้องกังวลว่าเออเดี๋ยว ไปขึ้น rank ถึง top ร้อยเดี๋ยวไอ้นี่ rank Gold ไม่ได้อีกนะ <laughs> เล่น rank Gold ไม่ได้อีกสอบ rank Gold ไม่ได้อีกตรงนี้ก็ ติดอยู่ใต้ดินนะครับทุกคนเออติดอยู่ฝั่งปีศาจนะเพราะว่าเอ้ยติดอยู่ฝั่งฮีโร่นะ ทีมฮีโร่ผมไม่ค่อยเก่งนะ ส่วนฝั่งปีศาจแน่นอนนะ มีโซนิกผ่านง่ายๆอยู่แล้วนะ ก็ฝึกขั้นพิเศษก็โซนิกนะครับ เอาตัวที่แบกได้นะทุกคน รีบขึ้นสามดาวนะ ส่วนตรงนี้ก็ยังไม่ได้เล่นนะครับเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลยต้องมาเล่นแล้วนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้เราก็รี หาไอ้พวกนี้เหมือนเดิมนะ ต่อสู้ตรงนี้ผมก็จะซื้อตราเหมือนเดิมนะ ซื้อตราก่อนแล้วก็กิวผมก็จะซื้อตำรานี่แล้วก็มาค่อยมาซื้อหีบสุ่มตำรา skill นะครับ ส่วนยีนนะครับผมยังไงผมก็ยังจะซื้อไอ้พวกนี้เหมือนเดิมนะเนี่ย พวกนี้เหมือนเดิมนะ ปึ๊บ แล้วก็ วันนี้มันจะสะเอ้ย วิล อ่าสามแปดใช่ไหมมันจะปลดการอัพดาวตรงนี้นะครับคนนี้การอัพดาวตรงนี้นะผมก็เอาอันนี้ไม่พอไปละ อ่าสิบ ปึ๊บ ก็อัพไปเลยปึ๊บโอเค เราก็อัพให้พี่ดำหน้านี้เพราะว่า ให้พี่ดำถึกๆหน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นสามสิบพอแล้วก็อัพให้โบลอสขึ้นยี่สิบ นี่ละ คนทอง อัพเท่าที่อัพได้ละกันโอเคก็เกือบเจ็ดหมื่นแล้วนะครับทุกคนไม่รู้ว่าวันนี้จะถึงเจ็ดหมื่นหรือเปล่าแต่ก็น่าจะถึงอยู่นะเพราะว่า น่าจะถึงอยู่แหละ อ่ะค่อยว่ากันละกันว่าจะถึงไหมนะวันนี้ก็ผมก็สุ่มไป ตัวแดงนะสุ่มไปอีกหนึ่งรอบนะครับก็ไม่ได้ตัวอะไรนะก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็ มันมันเหมือนเดิมนะอันนี้ก็สุ่มโอเค แต่ตอนนี้มีเจ็ดใบนะครับทุกคนขาดอีกสามใบนะก็จะได้สุ่มอีกรอบนะส่วนวันนี้ใครที่ได้ตัวใหม่ๆมาก็แนะนำให้รีรีไปเลยนะครับทุกคนนี่มันยังรีฟรีอยู่นะ สำหรับวันนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าจะรีตัวอะไรเหมือนกันนะสำหรับตอนนี้เพราะว่าผมยังไม่มีตัวใหม่เพิ่มเข้ามาในอ่าทีมนะครับก็เลยยังไม่ได้รีนะก็ไม่เป็นไรแล้วกันค่อย ค่อยรีแล้วกันนะทุกคนแล้วก็สำหรับอ่าหายนะบุกนะปลดตอนที่สามสิบหกนะครับเวลสามสิบหกก็เล่นไปใครที่ไม่ฟาร์มของวันนี้ก็เล่นไปรอบนึงก็พอนะครับเพื่อทำ quest นะให้มันจบๆไปนะทุกคนแล้วก็ท้าสู้บอสอันนี้ก็ไม่รีแล้วนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นี่ผมไม่รีแล้วนะแต่ใคร ขาดแบบ ตราสายไหนก็สามารถรีได้นะครับรีสักรอบหนึ่งก็ได้นะครับทุกคน อ่ามาดูการซื้อพลังงานนะครับซื้อพลังงานผมจะซื้อถึงสองร้อยห้าสิบนะ ผมอาจจะซื้ออีกสองรอบนะครับถ้ามันไม่ขึ้นสามสิบเก้าจริงๆนะตรงนี้โกผมก็ซื้อหนึ่งครั้งนะครับส่วนป่องม่วงผมจะซื้อสองครั้งนะครับทุกคนสำหรับป่องม่วงนะอันนี้เราก็รับไปโอเคแล้วก็ดูโฆษณาเราก็จะดูเอาแค่พลังงานเหมือนเดิมนะครับสำหรับตรงนี้แล้วก็ อ่ามันจะวันจันทร์นะครับมันจะรีตรงนี้ใหม่นะเอ้ยครบนะเนี่ยรีตรงนี้ใหม่นะนี่ก็แนะนำให้ซื้อไปเลยนะครับถ้าไม่ซื้อตรงนี้ก็เลเวลไม่ถึงสามสิบเก้าแน่ๆนะครับอ่ะผมซื้อให้ดูเลยเดี๋ยวบอกว่าผมไม่ซื้อ นี่ผมซื้อให้ดูเลยนะครับทุกคนแล้วก็มาหาไล่แบบ ไล่พลังงานนะอย่าให้มันเต็มอยู่แบบนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวอันนี้ผมขออัพให้ อ่าหน้ากากหวาดแล้วกันนะตัว damage นะตัวแท้งมันไม่ค่อยได้ ไอ้นี่อยู่แล้วนะ ไม่ค่อยได้แบบ ต่อยอะไรแบบนี้แหละ ออก skill ขออัพให้หน้ากากหวาดแล้วกัน ก็บอลทองอัพไป เอ้าโอ้ยังไงมันก็ยังอัพได้เหมือนเดิมนี่หว่า อ่ะทุกคนก็ พลังงานไม่รู้ว่าจะเอาไปลงตรงไหนดีอะ อ่ะอันนี้มีสายพลังหนึ่ง ขาดอีกหนึ่งสายเทคนิคสายต่อสู้สองสายอาวุธสองสายเทคนิคขาดสายเทคนิคนะผมจะปั้นเป็นเจริวกันชุบเพิ่มขึ้นมานะทำไมผมถึงจะปั้น เจริวกันชุบเพิ่มขึ้นมานะครับทุกคนเพราะว่า มันเป็นสายพลังนะครับก็มันควรจะ อ่ะอ่าอัพสายพลังสองตัวอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าแบบได้ตัวอื่นมาดีๆเราก็สามารถรีได้นะแต่ตอนนี้เราก็ควรที่จะปั้นสายละสองตัวไปนะแล้วก็ ปั้นเกลิวมาก่อนละกัน แล้วก็น่าจะปั้นด็อกเตอร์จีนัทมาเพิ่มนะอันนี้ กดไว้ให้อีกตัวนะ ปึ๊บปึ๊บโอเคเจ็ดเจ็ดสิบสี่โอเคได้อยู่ได้อีกตัวหนึ่งนะ จริงๆเรา ไม่จริงๆเรารีตัวนี้ก็ได้นะไม่โกะแต่ไม่เป็นไร นี่เราก็ แค่ตรงนี้แล้วนะ อ่ะแล้วก็ได้ถึงแค่ตรงนี้นะ ขีดหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นสายเทคนิค ด็อกเตอร์จีนัทนะ ถ้ามันออกเยอะๆผมก็อาจจะปั้นด็อกเตอร์จีนัทไปอีกหนึ่งตัวเลยนะก็คือปั้นปั้นแบบปั้นจริงๆอ่ะ ปั้นแบบเอาเข้าทีมจริงๆอ่ะสำหรับด็อกเตอร์จีนัทนะ อยากปั้นแบบ สัก เจ็ดดาวอะไรแบบเนี้ยหกเจ็ดดาวอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ปั้นดาวม่วงดาวอะไรให้มันด้วยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ก็ปั้นสายเทคนิคไป ตัว จริงๆควรอัพให้แบบตัวที่จะปั้นอันนี้ขึ้นสองดาวก็ดีนะครับทุกคน เกมมันน่าจะสุดแค่นี้นะเพราะว่าไอ้นี่มันหมดนะครับทุกคน เราก็กดไป ปึ๊บ โอเค อันนี้เอาไว้ใส่แลบวิจัยนะครับทุกคนผมถึง ปั้นไอ้นี่นะติดตามเลเวล ผมถึงปั้นอ่าสายพลังกับสายเทคนิคมาเพิ่มนะเพราะว่ามันจะใส่ได้แปดตัวใช่ไหมเนี่ยสอง สี่ หก แปดนะก็เป็น อ่าอาวุธสองนะต่อสู้สองพลังสองแล้วก็เทคนิคสองนะครับนี่ก็ครบสายละสองตัวพอดีนะสำหรับการ อ่าปั้นตัวนะครับทุกคนก็จะได้แปดตัวนะเข้าแลบวิจัยนะ ก็ขอกดไอ้นี่ไป ให้พลังงานมัน ไม่ล้นนะทุกคน อันนี้ก็ น่าจะพอดีเป๊ะ ปึ๊บ โอเค น่าจะเป็นประมาณนี้นะสำหรับตรงนี้นะครับทุกคนก็ ครึ่งๆนะ ครึ่งๆก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะ ก็แต่ว่ายังไงก็จะทำให้ขึ้นให้ได้นะทุกคนสำหรับ อ่า ตรงนี้นะ ก็ถ้าใคร ไม่อยากเสียเพชรเยอะจริงๆก็ ไม่ต้องอัดตรงนี้ก็ได้นะ ก็เอาเวลสามสิบแปด ก็ได้นะ แต่ว่าส่วนตัวผมผมเล่นทุกเซิร์ฟผมจะสามสิบเก้าไง แล้วผมทำไมผมชอบกดมาตรงนี้ กดรับกัน โอเค แล้วก็ ขอใส่ทีม พี วี พี แล้วกัน อ่า ขอโซนิกไปอยู่ตรงนี้ เพื่อ buff โล่ให้โกลเด้นบอลมาทุกคน เดี๋ยวขอลองหน่อยนะ อันนี้คิริโตะ คิริโตะจัด ไอ้นี่ไปแล้วนะ โซนิกนะครับทุกคน โซนิกร่าง ยู อาร์ นะ เวอร์จัดทุกคน โคตรเวอร์ แต่ว่าไม่ขอสู้แล้วกันนะ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณนะครับผม ใคร อ่า ถ้าดูคลิปนี้นะ เอากลุ่ม อ่ะ แนปไปนี่อยู่ แนปออนอยู่พอดีนะ มีซอมบี้แมนดู ทุกคนได้ตัวจำกัดดีๆนะ ส่วนผมได้เป็นบูลอสนะ โคตรเวอร์ อ่ะ มูมิงไรเดอร์ผมได้ เอ้า ซอมบี้แมนผมได้เปิดก่อนนะ ฝั่งซิงเอาไปนอนทิ้งเต้งนะ แล้วก็มูมิงไรเดอร์ผมได้ buff ให้ บอลทองนะ บอลทองยิงไป สี่หมื่น damage นะ แล้วก็มูมิงไรเดอร์ buff ให้บอลทองของฝั่งแนปเหมือนกัน แนปเล่นเป็นคอซอมบี้แมนนะ ยิงมา สามหมื่นสองพัน damage นะ damage พอๆกันเลยนะ แล้วก็เกลิวกันชุบนะ ได้ตีธรรมดามานะครับ แล้วก็บูลอสก็ได้ตีธรรมดาไปนะครับทุกคน แล้วก็ซอมบี้แมนเขาก็ได้ตีธรรมดามาเหมือนกัน ก็ไม่มีลูกไฟเหมือนกันนะ ก็เป็นโซนิกฝั่งสีเงาเหล่าสี่ทิศใส่ อ่า ตัวอะไรนะ บอลทองนะ แล้วก็ buff ให้บอลทองฝั่งผม ฝั่งผมก็ยิงไป สามหมื่น damage นะ ระเบิดไป แล้วก็เกลิวกันชุบก็ ulti มาระเบิดมานะ ตัดลูกไฟไปด้วยนะครับทุกคน ก็บูลอสก็ตีธรรมดาไปนะครับ ซอมบี้แมนก็ยิงมาแล้วก็ฮิวนะครับทุกคน หนึ่งหมื่นหรอตะกี้ แล้วก็ อ่า ไอเจนอสก็ตีธรรมดาไปนะ แล้วก็ฝั่งสี่เงาเหล่าสี่ทิศนะครับทุกคน ulti ไปนะ เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ น่าไปนะ เออ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะ เพราะว่าแนป อ่า เพิ่งเลเวลไอ้นี่เอง เพิ่งเลเวล อ่า สามสิบหกเอง แต่พลังก็ไม่ห่างกันมากเท่าไหร่ละมั้ง อ่ะ ขอ ขอคนที่แบบเลเวลพอๆกันมีปะ สาม ผมสามแปดใช่ปะ สามแปด อันนี้สามเจ็ด อ่า ขอคนที่แบบ มีนี่ได้ปะ สามหก อันนี้มีกาโร่เหรอ อ่ะ ลองสู้กับกาโร่ดูนะครับทุกคน อ่ะ ก่อนที่จะจบคลิปไปนะ ก็กาโร่ อุ้ย กาโร่ฝั่งเขาโคตรเร็ว แต่โซนิกผมเร็วกว่านะ ฝั่งสี่เงาไป แปดหมื่นเก้าพัน damage นะ กาโร่เขาเขกหัวขึ้นกลับมานะ กาโร่ปล่อยหมัดจากกาโร่มานะครับ ทุกคน ปั๊บ เจ็ดหมื่นแปดพัน damage นะครับ ทุกคน ติดกระดูกหักสีทองไปสามตัวนะ แล้วก็ อ่า บอลทอง buff ให้บอลทอง เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่บอลทอง buff ให้บอลทอง มูเมง buff ให้บอลทอง ลิ้นพัน <laughs> แล้วก็ยิงไปนะ อื้อฮือ กาโร่เคหัวขึ้นกลับมาฮัลโหลเดี๋ยวนะ จะไม่ไหวเอานะเนี่ยแล้วก็บอลทองเขายิงมา อื้อฮือ ห้าหมื่นสี่พัน damage บอลทองตัวแบกผมหายไปแล้วนะ และแทงท็อปมาสเตอร์แทงท็อปโอบรัดมานะครับทุกคนแล้วก็ไอไอไอโบลอนนะตีธรรมดาไปนะ แล้วก็สายฟ้าตัวอะไรแล้วนะจำไม่ได้ แล้วก็ฝั่งซีเงาเหล่าสี่ทิศไป ulti ไปปุ๊บหนึ่งแสนหกหมื่น damage นะกาโร่ก็ปล่อยหมัดจากกาโร่มาสองหมื่นเจ็ดร้อยตะกี้ดูไม่ทันนะครับ แล้วก็อ่าพี่ดำก็ ulti มาเหมือนกันนะครับทุกคนเออติดกระดูกหักแล้วก็ต่อยเอ้ยส่วนขึ้นกลับมานะบอลทองยิงมาสี่อะ สี่หมื่นหรือสี่น่าจะสี่หมื่นนะฟังผมแทบหายหมดแล้วนะ แล้วก็ฝั่งสี่เงาเหล่าสี่ทิศไปใส่บอลทองจังหวะนี้นอนทิ้งๆนะเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน damage นะกาโร่เคหัวขึ้นกลับมานะแต่ก็ฮิวเลือดหรือเปล่ากาโร่ปล่อยมาจากกาโร่มาอือหือเหลือแค่โซนิกแต่ฮิวเลือดมาเต็มนะครับทุกคนก็น่าจะ รอดหรือเปล่าแต่ฝั่งสี่เงารอบนี้ใส่กาโร่ตัวแบกเต็มเต็มเต็มคาราเบลเหล่าสี่ทิศไปติดไม่ย่อท้อนะอุกาโร่ยังถึกอยู่นะเพราะว่ามีไม่ย่อท้อนะกาโร่ก็ปล่อยมาจากกาโร่ติดกระดูกหักสี่ทองไว้นะครับทุกคนแล้วก็ พี่ดะเอ้ยแทงท็อปไม่ใช่พี่ดำแทงท็อปโอบรัดมานะแต่ฮิวเลือดมานะแล้วก็ อ่าเจนอสก็ตีธรรมดามานะฝั่งสี่เงาเหล่าสี่ทิศใส่กาโร่นอนเท้งๆนะครับก็ รู้ผลอยู่แล้วนะเออรู้ผลอยู่แล้วว่าโซนิกมันฮิวเลือดเรื่อยๆนะครับก็น่าจะไหวชิวนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็อ่าขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกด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 ให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับสายฟรีในวันที่สามก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์นี้ก็สามารถ add มาได้นะครับซึ่งก็ easy นะใครที่ add มาก็ฝากคนกดไลค์ในเกมให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ